จะพาไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวเนี่ยคือตอนนี้มันก็เริ่มที่จะกลับตัวมาหลายจุดนะคะ ไปดูที่นี่หน่อยที่บึงบรเพชรคุณผู้ชมบึงบรเพชรนะคะ คนไปเที่ยวกันเยอะมาก แล้วบอกเลยว่าที่บึงบรเพชรนะคะ แน่นอนว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของนครสวรรค์ จะเปิดเที่ยวฟรีตลอดเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ ก็จะมีบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาพากันทั้งบุตรหลานครอบครัวเดินทางไปเที่ยวกันเยอะเลย ไปที่ไหนนี่ค่ะ พี่พี่เอเคยไปดูไหมคะ
เคยค่ะ แต่นานมากแล้วนะ
อืม
ไม่ได้ไปมานานมาก
นี่ดูสิดูสิดูสิเนี่ยเข้าไป
มีโชว์ มีโชว์
เด็กๆเคยคิดอยู่นะคะ
กรี๊ดเลยอะ
อยากจะลองทำอาชีพนี้แต่คิดว่าไม่ไม่ไม่ดีกว่า
อุ๊ย จริงเหรอ <chuckles> เดี๋ยวจะไม่มีชีวิตมาอยู่ถึงตอนนี้
<laughs> ใช่ไม่ดีกว่า เขาก็ไปดูนี่แหละค่ะอควาเรียมพิพิธภัณฑ์แสดงสัตว์น้ำแล้วก็แสดงจระเข้หวาดเสียวนะคะแล้วก็ยังมีทั้งบริการชมนกร้านอาหารริมบึงบรเพชรแล้วก็ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นจุดดึงดูดเลยเนี่ยจะเป็นอควาเรียมพิพิธภัณฑ์แสดงสัตว์น้ำเพราะว่าจะมีปลาทะเลหลากหลายสายพันธุ์อยู่ในอุโมงค์น้ำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปชื่นชมดูเนี่ยค่ะแต่ถ้าถ้ากระวับไปเนี่ยคือชอบที่สุดก็คือจะดูจระเข้โชว์
ค่ะ ใช่ อันนั้นไฮไลต์เนาะ
ชอบ ใช่ใช่
แล้วมันก็พูดตรง ๆ ว่ามันหวาดเสียวอะ
เออเราลุ้นอ่ะ
ใช่ ลุ้นแทนคนที่โชว์
เออ
แต่เขาก็ต้องมีการฝึกมานะ คือไม่ใช่อยู่ดีๆ
ใช่
จะทำ คือฝึกทั้งจระเข้ แล้วก็ฝึกทั้ง เอ่อ คนโชว์ด้วย คนที่ควบคุมมันน่ะ โอ้โฮ ดู
ถูก
พุ่งเข้าไป <chuckles>
คือน้องหนูคนไหนแบบเฮ้ยอยากจะทำทำเองไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลย
ต้องผ่านการฝึกฝนนะคะอันนั้นคือที่นครสวรรค์บึงบรเพชรนะคะจะพาไปอีกที่หนึ่งที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีถ้าไปที่สังขละก็ต้องไปเที่ยวชุมชนชาวมอญบ้านวังกะสิคะคุณวันนี้นะคะคือเขาไปทำบุญตักบาตรกันแต่เช้าตรู่เลยบรรยากาศเนี่ยโอ้โหน่าอิจฉาคนที่ได้ไปเที่ยวนะคะเก็บภาพมาฝากกันหน่อยเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็จอดกันให้รื่มเลยดูบนสะพานสิคะพี่คนเยอะแยะมากมายเขาก็ไปเดินเล่นกันบนสะพานอุตมานุสรณ์หรือว่าสะพานมอญแน่นอนนะคะนี่คือไฮไลท์จุดสำคัญแล้วก็ไปทำบุญตักบาตรกันพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวไปกันอย่างเนืองแน่นนะคะนี่นะคะบรรยากาศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นแล้วก็ใจชื้นขึ้นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็เจอเรื่องของสถานการณ์โควิดการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ซบเซาไปพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็ใจชื้นขึ้นเพราะว่าหลายๆอย่างมันฟื้นตื่นขึ้นมา
ใช่ค่ะ
นะคะ
เหมือนกับที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่โคราชนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผู้คนอยากจะไป คือไปสักการะ
อืม
อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือว่าย่าโมนั่นเองอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ ก็คนก็ไปต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าดูจากภาพนี่ลมฟ้าอากาศนี่ก็ดูจะครึ้มๆอยู่พอสมควรนะคะ มีประชาชนที่มาท่องเที่ยวจำนวนมาก โดยเช้าวันนี้เองวันที่ สี่ มิถุนายนเนี่ยค่ะ ประชาชนก็เดินทางมากราบสักการะขอพรท้าวสุรนารี หรือว่าย่าโมของชาวโคราชกันอย่างคึกคัก ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าไปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็มีสถานที่สำคัญตามวัดต่างๆ ก็มีบรรยากาศเนี่ยประชาชนก็มามาถึงแล้วเขาก็ซื้อดอกไม้ซื้อของเซ่นไหว้ขอพรย่าโม บางคนเนี่ยก็จะมาบนบานศาลกล่าวขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือว่าความรักเออมีการตำหมากสดด้วยนะคะอุทิศให้กับทิพยวิญญาณของย่าโมตามความเชื่อโบราณที่ว่าคุณย่าโมชอบเคี้ยวหมากสดถ้าใครตำหมากให้เนี่ยจะได้สมพรเอ่อสมความปรารถนาทุกประการ
อืม อันนี้ไม่ทราบเลยนะ
นี่ดิฉันก็เพิ่งทราบเหมือนกันเนี่ยเขาตำกันสดๆเนี่ยนะคะบางครอบครัวบอกว่าบนบานด้วยเพลงโคราชค่ะก็เชื่อกันว่าคุณย่าโมเนี่ยชอบเพลงโคราชเป็นอย่างมากนะคะหรือไม่ก็พากันปล่อยปล่อยนกปล่อยปลาก็จะเป็นบรรยากาศที่คึกคักในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้แหละค่ะ
นี่หนูเพิ่งรู้นะเออ อืมนะคะใคร
โหแต่งตัวกันสวยงามเลยนะคะ
ใช่แล้วใครไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ต้อง เอ่อ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฝนฟ้าอากาศอีก
ค่ะ
เรื่องของโควิด แม้ว่าตอนนี้มันจะสถานการณ์ดีขึ้น แต่ว่าเราก็ยังคงต้องดูแลตัวเองนะคะ